ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าสตางค์สั้นนะคะสองพับนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นลายซีสีกาแฟนะคะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ตัวนี้ก็จะเป็นผ้าแคนวาสนะคะ ตัวหูเขาจะเป็นหนังสีดำนะ เมื่อเปิดเข้ามาข้างในนะคะ เขาก็จะมีช่องใส่บัตรให้นะคะ ฝั่งนี้ 4 ช่อง ฝั่งนี้ 3 ช่องนะคะ แล้วก็สามารถใส่รูปได้อีก 1 ช่องนะคะ ส่วนช่องด้านหลังตรงนี้เขาก็สามารถใส่แบงค์แล้วก็ใส่บัตรได้อีกนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นช่องใส่แบงค์นะ เดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามนะคะ ว่าสามารถใส่แบงค์พันยาวได้ไหมนี่นะคะ สามารถใส่แบงค์พันยาวได้ไม่ต้องพับนะคะ พื้นที่เหลือนะคะ ส่วนขนาดรหัสของกระเป๋าใบนี้นะคะ นี่นะคะ รหัสสินค้านะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่นี้ส่วนด้านหลังของเขานะคะ ก็จะเป็นช่องซิปนะ ช่องซิปก็เอาไว้ใส่เศษเหรียญนะคะ ตัวของเขาทั้งสองฝั่งด้านในตรงนี้จะเป็นผ้าทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ก็ใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ส่วนขนาดของเขานะคะ ความยาวเขาประมาณ 5 นิ้วนะคะ ความสูงเขาประมาณ 3 นิ้วครึ่งนะ แล้วก็ความหนาของเขาประมาณ 1 นิ้วนะคะ นี่นะคะสำหรับใบนี้นะคะ สีสวยนะคะ